สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ลุงเหิมป้าเทา เด็กหญิงศิริมิลินนะคะ พามาไหว้นะคะไหว้ พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โรนะคะ ที่ พระเกจิชื่อดังของอำเภอพรรณานิคมเลยนะคะ จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นนะคะ อันนี้จะเป็น ที่ประดิษฐานนะคะ เป็น รูปปั้นของพระองค์ท่านนะคะ ของพระอาจารย์ฝั้นนะคะเนี่ย สิริมิลินก็มาไหว้นะคะ มาไหว้แต่ว่า <laughs> ดูไม่ค่อยเป็นกุลสตรีเลยวิ่งรอบ พระองค์ท่านก็คงไม่ถือสาอะไรด
ไม่เอาลูกไม่เอา
ูวิ่งหัวเราะชอบใจเลยค่ะ เนี่ยค่ะมาพามากราบไหว้เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะคะ สมัยป้าเทายังเด็กอะค่ะป้าเทาเคยไป ว่าไปรับเหรียญของพระองค์ท่านนะคะ ที่วัดถ้ำขาม วัดถ้ำขามนะคะ จะอยู่ตรงภูพานนะคะ บ้านคำขาอะไรเงี้ยค่ะได้ไปวัดไปรับกับมือพระองค์ท่านนะคะ
กราบพระลูกกราบเร็ว
ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้มาเด็กหญิงศิริมิลินพามาไหว้นะคะ พระเกจิอาจารย์ดังของอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะคะ พระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลค่ะ หลวงปู่